วันนี้ที่กรุงเทพแผ่นดินไหว ตอนแผ่นดินไหวอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าอาจารย์กำลังบรรยายที่โรบินสัน101อยู่กำลังบรรยายอยู่พอเราบรรยายเสร็จปุ๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นประธานอะไรสักอย่างนึงเขาไม่รู้เขาพูดกับอาจารย์ว่าที่กรุงเทพแผ่นดินไหว อาจารย์ก็ไม่รู้รายละเอียดจนขึ้นรถแอดมินก็เริ่มเอาคลิปวิดีโอมาให้ดูตึกเนี่ยมันสั่นแล้วก็มีตึกถล่มหนึ่งตึก ซึ่งเป็นตึกอะไรนะของรัฐบาล ฮะสปง สตงอะไรสักอย่างอะนะตัวงบประมาณแผ่นดินอะไรก็ไม่รู้เป็นของรัฐบาลเองถล่มลงมาทั้งตึกเลยอย่างเงี้ยกำลังสร้างอยู่แล้วเขาก็กำลังคุยกันว่ามีการลดสเปคลดงบประมาณลบอะไรลบคุณภาพอะไรกันจนทำให้ตึกเนี่ยมันถล่มลงมาได้ทั้งที่มันกำลังก่อสร้างอยู่แล้วมันพลังคลือลงมาเลย ตึกเนี่ยสร้างมาหลายมานานหลายเดือนแล้วมันเป็นตึกใหญ่แล้วว่าเป็นแลนด์มาร์คขนาดใหญ่มากปรากฏมันพังคลือลงมาในพริบตาเดียวนั่นความเสื่อมเห็นไหม อาจารย์เห็นแล้วโอ้โหสลดหดหู่มากสลดสังเวชมากสระว่ายน้ำตึกสูงๆอย่างเงี้ยมันเขย่าอ่ะน้ำนี่กระชอกลงจากตึกหมดเลยอ่ะสระว่ายน้ำใหญ่ๆอ่ะกระชอกลงมาจากตึกอย่างเงี้ย คนแห่ลงมารายการโหนกระแสกำลังนั่งอยู่ในรายการคุณหนุ่มกรรชัย เขากำลังแบบหาหลบกันไฟนี่กำลังหลบไป แขกรับชมแขกรับเชิญเกิดความกลัวคุณหนุ่มกรรชัยวิ่งจู๊ไปนู่นแล้ว แขกรับเชิญยังนั่งอยู่ที่โต๊ะอยู่เลยนั่งหวาดกลัวกัน อาจารย์เห็นอยู่ในกล้องนะวิ่งหลบไปแล้วก่อนคนแรกต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะไม่ใช่มัวแต่สนใจคนอื่นอยู่ นี่อาการของคนนี่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี after shock ตามมา after shock ตามมาอีกครึ่งชั่วโมงไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไม่ได้ติดตามสถานการณ์เพราะลงรถมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงระหว่างเวลาที่มันจะเกิด after shock after shock คือมันจะต่อจากแผ่นดินไหวไม่เกินประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงเป็นช่วงเฝ้าระวังอาจจะแรงกว่าเดิมรอบที่2หรืออาจจะเบากว่า เนี่ยแล้วเขาสันนิษฐานกันว่ามันเป็นการก่อสร้างตึกเนี่ยมีคนก่อสร้างอยู่บนตึกเนี่ยประมาณ100เป็นร้อยคน ก็ยังไม่รู้จะเสียชีวิตหนักหนาสาหัสขนาดไหนเพราะว่ามันคลือลงมาเลยคนงานหนีออกไม่ทัน เพราะมันไม่มีใครรู้ว่าตึกจะถล่มแต่มันมีคนที่อยู่ด้านล่างที่อยู่ทำงานบริเวณนั้นว่ามันวิ่งหนีอ่ะมีคลิปอ่ะมันวิ่งหนีมาวิ่งแบบโอ้โหแบบมันถล่มพลือลงมาเลยอ่ะ นั่นน่ะความเสื่อมนั่นน่ะคือความตาย มันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้ใครจะรู้ว่าตัวเองจะตายในเวลานั้นใครรู้ได้ไม่มีใครรู้ ความตายมาถึงเราทุกคนแน่นอนเรื่องนี้เรารู้ไหม รู้แต่เรารู้ไหมเวลาไหนเรื่องนี้แหละไม่รู้ ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวเองตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้มันจะมาเวลาใดแต่มันมาแน่ เราจึงต้องเตรียมตัวตัวเองตลอดเวลา ดังนั้นหน้าที่เราคือมีสติในการรอคอยการตายเรียกว่ามรณานุสติมีสติรอคอยมัน ไม่ใช่ว่าอีก5 ปีข้างหน้าเราก็อีกจะตายก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ขวนขวายก่อนนี่ประมาท อาจจะอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ถึงจะตายนู่นนี่ประมาทอีก5 นาที10 นาทีค่อยตายก็ได้นี่ยังประมาทอยู่ เรากินข้าวตอนนี้อาจจะตายตอนนี้เลยก็ได้ ติดข้าวติดคอตายนี่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วรีบเร่งในการขวนขวายในการทำความเพียรว่าเราจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรีบเร่งในการขวนขวายในการปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมนั้น โดยการศึกษาหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดในการแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเรา เราจะรีบเร่งขวนขวาย เนี่ยเรียกว่าคนไม่ประมาท เรากลับไปถามตัวเราเองซิว่าทุกวันนี้เราตั้งอยู่บนความประมาทไหม ชีวิตเราอยู่บนความประมาทไหมชีวิตเราเดินอยู่บนปากเหวไหมพร้อมจะตกลงตกเหวไปได้เสมอเพราะตั้งอยู่บนความประมาทอยู่ตลอดเวลาลองพิจารณาดูตามความเป็นจริงซิว่าเราเนี่ยประมาทอยู่หรือยังหรือเดินออกจากความประมาทรีบเร่งทำความเพียรขวนขวายในการละทิ้งความประมาทนี้หรือยังกลับไปถามตัวเองให้ชัดกลับไปถามตัวเองให้ดีว่าเรามีสติสัมปชัญญะในการระลึกรู้ต่อหลักธรรมะของพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหนเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วหรือยังว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราไปเพื่ออะไร เราจะไปเห็นว่าสิ่งนี้เป็นตัวตนของเราไปเพื่ออะไรเราจะไปเห็นว่านี่คือเรานี่เป็นเรานี่เป็นตัวตนของเราไปเพื่ออะไรเพราะสุดท้ายทุกคนเดินสู่ความเสื่อมทุกคนเดินสู่ความตายแสวงหาทุกอย่างไว้ยึดมั่นถือมั่นไว้ทุกอย่างสุดท้ายก็ตายจากมันอยู่ดีจะมีประโยชน์อะไรต่อการแสวงหาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวเป็นตนของตัวเอง เนี่ยเราต้องพิจารณาเหตุปัจจัยเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราจะได้เดินสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้ หน้าที่เรามีสติสัมปชัญญะเอาพุทโธติดใจไว้อย่าให้หลุดจากพุทโธเนี่ยเป็นหนึ่งในความเพียรภาวนาเผากิเลสบางคนก็รู้ลมหายใจเข้าออกด้วยการเจริญอานาปานสติอยู่เป็นประจำหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมพิจารณาลมหายใจตัวเองตลอดเวลา เนี่ยคือหลักของการปฏิบัติเนี่ยคือเหตุของกองกุศลที่เราจะต้องปฏิบัติภาวนาอยู่เป็นประจำที่บ้านเรา และเมื่อมาวัดก็มาได้ยินได้ฟังแล้วนำหลักเกณฑ์หลักการตัวนี้ไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้ พูดมาซะเยอะเลยนะคำถามเดียวตอบยาวมากเลยกะจะลิงก์ทีเดียวเลยไงเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีคนถามเท่าไหร่ มีใครอยากถามอะไรไหม
ฝันคืออะไรครับ
ก็คือฝัน มันก็ตามนั้นเลยก็ฝันฝันเนี่ยคือการปรุงแต่งให้มีให้เป็นเกิดขึ้นโดยไม่อิงอาศัยเจตนา เวลาฝันเนี่ยไม่มีเจตนาเวลาเราฝันเราควบคุมมันได้ไหม ไม่ได้ เราฝันเลวก็ได้ฝันกุศลก็ได้ฝันดีก็ได้ถูกต้องป่ะ ฝันได้ทุกอย่างเลย ไอ้ความฝันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันเลยมันอยากจะฝันอะไรปล่อยมันฝันไป มันเป็นความรู้สึกนึกคิดติดตึกในการใช้ชีวิตเราในปัจจุบันเนี่ยมันไหลไปเรื่อยเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งเจออะไรผัสสะกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์มันกระทบไปเรื่อยเปื่อยเลย มันกระทบกันกระทั่งกัน เป็นเหตุเป็นปัจจัยตามปกติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสกับความฝันคืออะไรไม่ต้องไปสนใจแม้แต่ความฝันของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้ายังไม่ปรับอาบัติเลยเพราะอะไรมันไม่มีเจตนา อย่างพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะต้องอาบัติสังฆาทิเสสเมื่อ ไปมีเจตนาในการทำให้น้ำอสุจิเนี่ยเคลื่อนออกจากฐาน ลักษณะคือการช่วยเหลือตัวเองนะช่วยตัวเองทำไม่ได้ปรับอาบัติสังฆาทิเศษเป็นอาบัติหนักเรียกว่าคลุกาบัติ ต้องไปแก้กรรม ทีนี้เวลาทำไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นในความฝันเช่นเขาเรียกว่าฝันเปียกนะมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายที่มันจะเกิดขึ้นได้เวลาที่ไม่ได้มีสารไม่ได้มีอสุจิหลั่งออกมาแบบนี้เป็นประจำมันก็จะเกิดอาการฝัน เรียกว่าฝันไปเสพกามกับคนอื่นอย่างเงี้ยไปเสพกามกับผู้หญิงอย่างเงี้ย พอเวลามันฝันไปในทางนั้นปุ๊บเนี่ย เรียกว่าฝันไปในทางการเสพกาม ถามว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยบาปไหม ไม่บาปพระพุทธเจ้าไม่ปรับอาบัติในความฝันเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีเจตนาในการทำสิ่งนั้นมันเคลื่อนเองตามธรรมชาติตามความรู้สึกนึกคิดติดตึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ดังนั้นความฝันเนี่ยมันไม่ประกอบด้วยเจตนามันเป็นความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์พระอรหันต์จะไม่ฝัน เพราะอะไรสติสัมปชัญญะ 100% พระอรหันต์ไม่ได้คิดนึกติดตึกแบบเราอ่ะไม่ได้มีตัณหาเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจึงไม่มีอำนาจของความเพลินในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นอย่างนี้แต่ถึงแม้ถ้าฝันได้ก็จะไม่ฝันไปในทางการเสพกามจะไม่ฝันไปในทางกาม จะรู้สึกนึกคิดติดตึกไปในทางกุศลเท่านั้นจะไม่ไปในทางการพยาบาทเบียดเบียนเพราะอะไรเขาตัดอกุศลทุกอย่างออกหมดแล้วตัณหาดับเหลือแต่ฉันทะคือความพอใจ เพราะนั้นเนี่ยคือลักษณะของความฝันคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาให้มีให้เป็นโดยไม่อิงอาศัยต่อเจตนาในขณะที่กำลังฝันอยู่จึงไม่นับว่าเป็นกรรมเพราะว่าไม่มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในขณะนั้น ประมาณนี้เนาะ